ต่อกันกับพ่อค้าอารมณ์ดีมากฝีมือคนนี้ครับที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนสู้ชีวิต ลาออกจากงานประจำมาเลยนะครับ มาใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายพิซซ่าสไตล์อิตาเลียน ตระเวนส่งความอร่อยไปทั่วเมืองพัทยา เห็นแบบนี้สร้างรายได้เดือนหนึ่งเป็นแสนนะครับเขาทำได้ยังไงติดตามกันในเศรษฐกิจติดดาวครับ
พิซซ่าพ่วงข้าง หรือที่คนพัทยาเขารู้จักในชื่อโจพิซซ่าคิง อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเตาถ่านความร้อน 350 องศาเซลเซียส น้ำหนักรวมกว่า 300 กิโลกรัม ถูกติดตั้งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง พร้อมเคลื่อนที่ส่งความอร่อยไปทุกซอกทุกมุมของเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เจ้าของพิซซ่าพ่วงข้างบอกว่า เป็นร้านพิซซ่าที่อบด้วยเตาถ่านเคลื่อนที่ เจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองพัทยา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเห็นแล้วชื่นชอบ ที่สำคัญรสชาติไม่ต่างจากแบรนด์ดังเลยทีเดียว เพราะมีประสบการณ์จากการทำงานในร้านอาหารอิตาเลียนมานานกว่า 12 ปี ดังนั้น แป้ง รสชาติ วัตถุดิบจึงไม่ต่างกัน จุดเริ่มต้นขายพิซซ่า เจ้าของพิซซ่าพ่วงข้างบอกว่า สงสารชาวต่างชาติ เพราะในเมืองพัทยาส่วนใหญ่ หากเป็นร้านอาหารพ่วงข้างจะขายอาหารไทย ยำกุ้งเต้น ไส้กรอก ส้มตำ แมลงทอด ชาวต่างชาติส่วนใหญ่กินไม่เป็น จึงริเริ่มทดลองขายพิซซ่าพ่วงข้าง ปรากฏว่าขายดิบขายดี มีรายได้เดือนละนับแสนบาท
แต่ก็ขายหมดแล้วก็มี คือเอามา25เลย ก็มันได้เดือนนึงก็เกือบแสนน่ะ แต่ถ้าเกิดตอนเนี้ย เวลามีให้แค่เนี้ย ออก6 โมงเย็นออกทุ่มนึง ขาย5 ทุ่มก็จะ น่าจะได้ถึง60,000 50,000 60,000แต่ว่าเราทำงานทุกวันไม่ได้เราก็เลยต้อง เจ็บเกา ก็เลยต้อง เหลืออยู่ที่ประมาณ 35,000 ซึ่งพอใจแล้ว
สำหรับคนสนใจและผ่านไปแถวซอย 7 หาดจอมเทียน เห็นร้านพิซซ่าพ่วงข้าง ก็อย่าลืมลองแวะไปทานนะคะ เพียงถาดละ 200 บาทเท่านั้น หรือใครอยากจะโทรศัพท์สอบถามก่อน ก็โทรตามที่หน้าจอขึ้นได้เลยค่ะ เพราะดิฉันไปลองทานมาแล้วค่ะ พิซซ่าหน้าเนื้ออร่อยมากเลยล่ะค่ะ